ในช่วง แปด พฤศจิกายนถึง แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวพฤหัสนะคะได้ย้ายนะ ส่งผลให้ ห้า ราศีนะคะ มีการพลิกกลับของดวงชะตานะคะ เข้าเรื่องกันเลยว่ามีราศีใดบ้างนะคะ ห้า ราศีด้วยกันนะคะ สำหรับราศีแรกนะคะ เป็นราศีที่จากเดิมเนี่ยดาวพฤหัสกับดาวเสาร์อยู่ในภพอรินะ เรียกว่าดาวใหญ่เสียสองดวงเลยนะคะ ส่งผลในเรื่องการงานนะ ขยับไปข้างหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้นะคะ ส่งผลในเรื่องความเจริญก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเรื่องของการงานไม่ค่อยขยับไปเท่าไหร่นะ ส่งผลถึงการเงินนะ สะดุดติดขัดเป็นระยะเนื่องจากนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ตกอยู่ในภพอริร่วมกับดาวเสาร์นะคะ เรื่องของคนช่วยเหลือนะก็ไม่ค่อยมีนะคะ คู่ครองก็เหมือนจะพึ่งพาได้น้อยลงนะคะ เนื่องจากดาวคู่ครองก็มีกำลังน้อยด้วยนะคะ สำหรับราศีนะคะที่เป็นอันดับหนึ่งนะที่เกิดการพลิกกลับอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อันดับแรกได้แก่ราศีสิงห์นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาหรือราศีสิงห์นะคะ เป็นช่วงเวลาทองนะคะ ก็คือ แปด พฤศจิกายนนะคะ ปี หกสี่ ถึง แปด เมษายน ปี หกห้า นะคะ ดาวพฤหัสนะขยับขึ้นมาเล็งลัคนาตัวเรานะคะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งเรื่องของการมีคนอุปถัมภ์นะคะ ก็จะเกิดขึ้นนะ รวมถึงคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาก็จะมีเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูด้วย เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ กลับมาให้คุณประโยชน์กับเรานะ รวมถึงเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่านะ งานเสริมงานคู่ขนานถือว่าส่งผลดีนะคะ เมื่อดาวพฤหัสนะมาเล็งลัคนาเรียกว่ามีวาสนาเกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ส่งผลให้การเงินก็ขยับดีขึ้นด้วย ดังนั้นนะคะ ชาวสิงห์นะคะที่นะประสบปัญหาเรื่องของการเงินการงานถือว่าจะมีการพลิกกลับนะคะ ในช่วง แปด พฤศจิกายนถึง แปด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมานะคะ ราศีที่สองนะคะ เป็นราศีที่จากเดิมนะคะ ดาวพฤหัสกับเสาร์นะคะ อยู่ในภพวินาศนะ ส่งผลในเรื่องของการเงินนะคะ มีเรื่องของรายจ่ายเยอะมากนะ เป็นเรื่องของภาระหนี้สินนะคะ ที่จากเดิมนะคะ อ่า ไม่เคยมีปัญหาก็จะมีปัญหาในช่วงนะคะ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมากนะ เนื่องจากดาวพฤหัสเสาร์นะคะ อยู่ในภพวินาศนะคะ สำหรับราศีที่สอง เมื่อดาวพฤหัสนะคะ ขยับเคลื่อนย้ายภพเรือนนะคะ เข้ามาทับลัคนาส่งผลดีในเรื่องการเงินอย่างชัดเจนนะคะ ได้แก่ ลัคนาราศีกุมนะคะ หรือราศีกุมนั่นเองนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะ จะส่งผลดีให้กับชาวกุมนะคะ ในช่วง แปด พฤศจิกายนนะคะ เป็นต้นไปนะ จนถึง แปด เมษายน หกห้า นะคะ เนื่องด้วยนะคะ เป็นดาวการเงินนะคะ กับลาภผล เมื่อมาทับลัคนานะคะ ส่งผลในเรื่องของช่องทางทางการเงินเกิดขึ้นนะ เรื่องของผลประโยชน์ดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของลาภผลก็มาอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะ จากเดิมนะคะ ที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะคะ ไป รวมกันอยู่ที่ภพวินาศนะส่งผลให้พฤหัสกับเสาร์เนี่ยก็เป็นคู่ศัตรูอยู่แล้ว แล้วภพเรือนที่ไปอยู่ก็เป็นภพของสิ่งที่คาดไม่ถึงเรื่องของปัญหาเรื้อรังปัญหาหนี้สินนะคะ เมื่อดาวพฤหัสขยับส่วนหนึ่งก็ส่งผลดีนะคะในทางการเงินนะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสนะคะที่เล็งไปที่ฝั่งตรงข้ามก็คือเรื่องของคู่ครองนะคะ เรียกว่ามีโอกาสดีในเรื่องของการมีคนเข้ามาสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะรวมไปถึงเรื่องของหุ้นส่วนนะคะ คู่ค้าคู่สัญญาที่อาจจะมีเข้ามานะเรียกว่ามีคนช่วยเหลือนะคะ มีคนที่จะมาสานต่อหรือว่าช่วยให้กิจการนั้นสามารถดำเนินไปได้นะคะ ชาวกุมยังมีโอกาสที่จะได้นะการอุปถัมภ์จากลูกค้าดีๆ หรือลูกค้ารายใหญ่นะหรือทำให้เกิดการเชื่อมต่อระหว่างกิจการนะในการก้าวหน้าไปข้างหน้าได้ การต่อยอดต่างๆนะคะนอกจากนี้นะคะในส่วนของดาวพฤหัสทับลัคนาส่งผลดีในเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของการงานที่ต้องมีผู้บังคับบัญชาคนที่นะศักดิ์สูงกว่ามาเกี่ยวข้องก็ส่งผลดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงปัญหาสุขภาพนะชาวกุมมีดาวประจำตัวเป็นราหูซึ่งมีกำลังน้อยอยู่เมื่อพฤหัสมาทับนะคะ ส่วนหนึ่งก็ส่งผลดีในเรื่องการเจอหมอดีนะได้ยาดีนะคะ อาการทุเลาเบาบางลงอย่างรวดเร็วนะคะ อ่าดังนั้นโดยภาพรวมนะถ้าเราพูดถึงดาวพฤหัสดวงเดียวนะคะ ชาวกุมก็จะเป็นอีกลัคนาหรือราศีหนึ่งนะคะที่ได้รับผลดีจากดาวพฤหัสในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ สำหรับลัคนาราศีนะคะหรือราศีที่สามนะคะเป็นราศีที่นะคะมีดาวเสาร์นะและดาวพฤหัสอยู่ในภพการงานนะก็ประสบปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงความไม่มั่นคงทางการงานนะคะเรื่องของการยังไม่ได้รับผลดีเท่าไหร่นะจากเรื่องของการงานการเงินนะคะพอหลัง แปด พฤศจิกายนนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าภพลาภผลนะคะได้รับผลดีจากดาวพฤหัสเต็มๆนะคะคือ ลัคนาหรือราศีเมษนั่นเองนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะของชาวเมษนะคะจะเข้าไปอยู่ในภพลาภผลนะส่งผลให้ในเรื่องของดาวพฤหัสนะคะที่เป็นตัวแทนนะสุภะและวินาศนะคะก็เป็นลาภผล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะเรื่องของการต่อยอดความเจริญก้าวหน้าทางการงานนะคะมาเป็นลาภผลรวมถึงวินาศนะคะเรื่องที่ไม่คาดคิดนะได้รับลาภผลนะคะแบบว่าลาภลอยก็ได้นะเรื่องของการทำงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเห็นคุณค่านะคะเห็นความสามารถนะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะรวมถึงมีลาภจากทางไกลการเดินทางนะเรื่องของอะไรที่การงานเบื้องหลังนะการวางแผนการงานเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ หากได้อยู่ในตำแหน่งของผู้บริหารคนวางแผนบริหารทีมงานถือว่าจะได้รับผลดีนะคะในเรื่องของดาวพฤหัสมาอยู่จุดนี้เนี่ยนะคะอย่างมากดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนลาภผลนะคะแล้วก็ ดาวลาภผลมาอยู่ในเรือนการเงินนะสัมพันธ์กันดีดังนั้นลาภที่ได้มานะคะเป็นเงินสดเป็นผลประโยชน์นะคะเป็นผลกำไรนะอาจหมายถึงเรื่องของโบนัสนะคะเรื่องของเงิน ที่ได้รับมาโดยความสามารถนะเรื่องของส่วนแบ่งยอดขายอะไรเงี้ยนะถือว่าจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะสำหรับลัคนาเมษนะหรือราศีเมษนะคะก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะคะที่จะได้รับผลดีนะคะจากดาวพฤหัสนะคะ สำหรับลัคนาราศีนะคะหรือราศีที่สี่นะคะเป็นลัคนาที่จะได้ประโยชน์นะคะจากพฤหัสย้ายครั้งนี้นะคะก็จะได้มาเป็นปฐุมเกณฑ์นะคะการที่ดาวพฤหัสมาเป็นปฐุมเกณฑ์ส่งผลในเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่เช่นการมีบ้านมีรถนะการตั้งหลักตั้งฐานอะไรได้อีกครั้งหนึ่งนะคะหรือการต่อยอดทางการค้าอะไรอย่างเงี้ยนะการมีสินทรัพย์ใหญ่ต่างๆนะรวมถึงการเปลี่ยนแปลงสถานะ ไปมีครอบครัวเป็นความมั่นคงมีบุตรมีลูกนะคะ ได้แก่ลัคนาราศีพิจิกนะคะหรือราศีพิจิกนั่นเองนะคะสำหรับพิจิกนะคะดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนเรื่องของการเงินการลงทุนด้วยนะเมื่อมาเป็นปฐุมเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์ที่ใครจะลงทุนค้าขายนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับความมั่นคงนะมีความ stable เสถียรกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะเนื่องจากดาวพฤหัสได้มาตรฐานที่ดีนะคะความเป็นปฐุมเกณฑ์นะทำค้าขายก็มีคนอุดหนุนนะคะจะไป เรียกว่าทำอะไรก็จะมีคนให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์รวมถึงเป็นเรื่องที่เป็นช่วงเวลานะที่เหมาะสมในเรื่องของการที่จะตั้งหลักตั้งฐานอยู่กับสินทรัพย์มีบ้านมีรถเพิ่มนะคะหรือใครที่ไม่เคยมีสินทรัพย์เป็นของตัวเองนะก็จะสามารถนะคะทำได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะในช่วงแปดพฤศจิกายนถึงแปดเมษายนถือว่าเป็นช่วงเวลาทองนะสำหรับพิจิกนะคะที่จะทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะการตั้งหลักตั้งฐานกับอะไรบางอย่างการไปเจอกิจการหรือ ช่องว่างทางการค้านะที่เราสามารถเอาตัวเราเข้าไปทำแล้วก็นะมีความประสบความสำเร็จก้าวหน้านะคะในช่วงที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าไม่ประสบความสำเร็จทางการงานยังไม่พบเจอสิ่งที่ถนัดหรือสิ่งที่ใช่นะคะในช่วงเวลาเนี้ยนะก็เป็นจังหวะเหมาะที่เราจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือการลงทุนเนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จนะคะมากกว่าปกตินะคะนอกจากนี้เป็นเรื่องของการปักหลักกับครอบครัวนะการมีครอบครัวนะด้วยการแต่งงานหรือเรื่องของการแยกครอบครัวนะคะการไปร่วมลงทุนกับคนในครอบครัวหรือเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องก็ได้เหมือนกันหรือการใช้บ้านนะคะเป็น หลักในสถานที่ทำงานนะเรื่องของการเป็นออฟฟิศโกดังอะไรเงี้ยนะก็เป็นเนื้อหาประมาณนี้ได้หมดรวมถึงกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ส่งผลดีด้วยนะคะสำหรับพิจิกนะคะก็มีผลดีประมาณนี้สำหรับดาวพฤหัสย้ายนะคะ และสำหรับนะคะลัคนาราศีหรือราศีสุดท้ายนะคะก็ต้องถือว่านะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะค่อนข้างยากค่อนข้างหนักนะแต่ว่า จัดอันดับให้มาอยู่ที่อันดับที่ห้านะคะเนื่องจากจะต้องมีเรื่องของการพลิกฟื้นนะคะในเรื่องการเงินเกิดขึ้นนะคะ ได้แก่นะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะหรือราศีมังกรนั่นเองนะคะชาวมังกรนะคะที่ผ่านมานะดาวพฤหัสดาวเสาร์นะคะทับลัคนานะส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะรวมไปถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับในช่วงแปดพฤศจิกายนไปนะคะดาวพฤหัสจะเดินเข้าสู่เรือนการเงินนะคะส่งผลในเรื่องของนะการเงินที่ ดีขึ้นนะคะที่ได้มาจากเรื่องของพี่น้องแวดวงสังคมนะคะการเงินที่ได้มาจากวินาศนะคะก็คือเรื่องของการต่างประเทศนะคะเรื่องของการเดินทางเรื่องของงานเบื้องหลังเรื่องของทางไกลนะก็มาเป็นการเงินนะคะ นอกจากนี้นะคะวินาศหมายถึงเรื่องที่ไม่คาดคิดนะเรื่องที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะก็มาเป็นการเงินดังนั้นในส่วนหนึ่งก็อาจจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าโชคทางการเงินเกิดขึ้นนะคะชาวมังกรเนี่ยถือว่าสถานการณ์ทางการเงินจะค่อยๆขยับดีขึ้นนะคะแล้วก็ในช่วงของขยับถัดไปก็คือเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะใน step ถัดไปดาวพฤหัสก็จะไปเป็นเกษตราธิบดีในเรือนสหัชชะนะคะซึ่งถือว่าชาวมังกรเนี่ยผ่านจุดที่ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ยากมาแล้วนะคะแล้วก็ ถ้าจะให้ชัดเจนขึ้นจริงๆนะคะก็ต้องรออีก step หนึ่งคือดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวแทนการเงินนะคะขยับอีกครั้งใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะคะก็จะเริ่มดีขึ้นทางการเงินนะคะตั้งแต่ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับลำดับที่ห้านะคะก็คือลัคนามังกรนะก็ประมาณนี้ต้องรอสอง step นะคะสำหรับเนื้อหาห้าลัคนาราศีนะคะก็คือสิงห์กุมเมษพิจิกมังกรนะคะก็เป็นลัคนาราศีหรือราศีที่ได้รับผลดีจากพฤหัสย้ายครั้งนี้นะคะ